ฝรั่งฝั่งโขงสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า ฝรั่งฝั่งโขงสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวไหนคอยตามฝรั่งฝั่งโขงไปนะคะแล้วมายืนอะไรสี่คนอยู่นี่คะอ่ะสวัสดีกล้องหน่อย จะไปไหนกัน
จะไปซื้อของ
ซื้อชุดจ้าวันนี้ จะพาเด็กน้อยไปซื้อเสื้อผ้าซื้อชุดโรงเรียนเขาจ้า เดือนเก้าจะเปิดโรงเรียนปิดสองเดือน เดือนเก้าจะเปิดจะไปซื้อเสื้อผ้าไว้จ้าได้เวลาซื้อเสื้อซื้อผ้าแล้ว ป่ะเดินเราจะไปขึ้นรถกันจ้าอองตัวนี้กับฟองโก้นี่คือสิอยากไปได้ของเล่นดอกบ่ได้อยากไปได้เสื้อดอกนี่นะ นานยิ้มมุยมุยฟองโก้ คือสิแม่นอยากไป หาของเล่นดอกนี่ของเกมดอกนี่ เบิ่งทรงแล้วบ่ได้อยากไปได้เสื้อผ้าเลยนี่สองคนนี่
สีอยากได้เสื้อผ้า
อยากได้เสื้อผ้า ฟองโก้ จะไปเอาอะไร
เสื้อผ้า
เอาแบบไหน
ไม่รู้ เอาแบบเสื้อผ้าสิ
เอาแบบเสื้อผ้าสิเราจะ
แล้วไปดู
ต่างผ้าออกไป
สีหมวกไป
อืมไป <laughs> สีหมัวออกไป
มันจะเป็น
ตอนกลับมาเราถึงกลับมาทำไวกันเนาะ เพราะว่าป๊าป๊าอองโตนีนั่นคนที่สองจ้ะฟองโก้คนที่สามอาณาจักรคนที่สี่ อีกคนใหญ่ไปเฮ็ดงานจ้ะ คนโตยี่สิบห้าปีไปทำงาน ร้านอาหารญี่ปุ่น ป๊าป๊าก็หยุดพักร้อนสองเดือนโอ้ไอเดือนครึ่ง ป๊าป๊าพักร้อนละ เดือนครึ่งก็เลยได้ออกเลาะกันทุกวัน จ้า ไป เดินไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ สวยงาม มาถึงห้างกันแล้วเดินไปแม่เดินไปพุ่นข้างหน้าพุ่น ถึงห้างแล้ว อยู่ใส่มองกัน มุมใด ไปจะพาเด็กน้อยไปกินก่อน เอก เอก วาย อืม นี่เราจะมากินอันนี้กันวันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนจากแมคโดเป็นอันนี้อร่อยเหมือนกันคุยฟุยฟุยฟุยอร่อย เปิดเปิดองเซอร์กลัวแล้ว อุ้ย นี่พองก็ได้อะไร
ได้
ก่อนจะไปอัน เอกมันซ่านปักแต้นะ
ดูแล้วดูแล้วมันคืออะไร
ไก่ ไก่มันชื่อไก่
ไก่
นี่ฟองโก้ได้ก้อนมูนางถามูมูยังบ่มา ต้องกินก่อนจ้ากินก่อนถึงจะไปเดินช็อปได้ เพราะว่าเด็กเหนื่อยเอกเอาออกแม่ ผ้าปิดจมูกมันหายใจไม่ออก เออ
แล้วก็
ของเอกได้ลายเบิ้งมันร้อนเอกมันร้อน เอาฟิตมาเทใส่ตรงนี้ให้น้องด้วยไอ้นี่ อืม นี่ไง นี่จ้า ได้คนละชุด เอาใส่ตรงนี้ให้น้องหน่อย ใส่ตรงนี้ฟิตโก้มาแบ่งน้องนะโก้กินไม่หมดหรอก
วิวี
อืม นี่จ้ะ
มาเยอะ
อุ้ยมันเยอะ อันนี้ของมัมมองกับของป๊าป๊าคนละชุด
มาเยอะผมบอก
นี่ของอาณาจักรอะ นี่กระดาษเอกนี่กระดาษ
นะ
เฮ้ย
เอาไม่ได้
ดึงขึ้นมา แบ่งกันจ้ะ อืม สี่ สี่กล่อง อ่ะ นี่ของฟองโก้ฟองโก้กินบ่คือหมูแล้วบ่มักกินอันปลากินหยังแล้วกินได้แต่ไก่ กินแต่ไก่นี่ เบิ่งพอเราสิกินแบบปิดจมูกไปเลย <laughs> อร่อยไหมเอก
อร่อย
อืมอะไรนี่ร้อนเด้อไอ้นี่
เผ็ดร้อน
ฟิตก็ร้อนสิ นี่ของมามองอ้าวมามองก็ลืมเอา จมูกออก เออ
อ๋อมีอะไรกินใส่
อืมชอบน้องมันมี
ลองกิน
เกลือมีไหมป๊าป๊ามีเกลือไหมน่ะ
ลองลองลองกินสิ
อ๋อ มันไม่ใส่เกลือให้อ่ะขอเขาไปเดินไปขอ ฮะ
ใส่สิ
ใส่อ๋อ
ใส่อะไร
แสดง แสดงว่าไอ้โก้กินไม่ถูกอัน ใช่ไหม
เข้าใจอย่างนี้หน่อย
อืม ใส่นิดหน่อยขอไป สีแดงไปขอสิเขาไม่ว่าหรอก
อ๋อน้องเออกินได้กินได้
บ่กล้าบ่บ่ไปหรอก เขาบ่กล้า
เฮ้ยน้องกินได้เฉย
เออกินได้ก็กินไป กินไป โอ้โอ้ ว้าตีโทปตีโท เอาอันใหม่พี่พี่ <laughs> มันร้อน ร้อนใช่ไหม มันร้อนใช่ไหม อืมอากินดีๆ ป่าฮ้อน อืมลูกข่อยฮ้อน อืม
คนละชิ้นเลย
<laughs> จากร้อน นี่ เป็นตาแซ่บว่าจ้ะ เด็กน้อยคือใจร้ายแบบนี้
Mau apa sih?
เหมือนกันสั่งเหมือนกัน
ป๊าป๊ากับมามองก็เหมือนกัน
สี่ชิ้นเหมือนกัน
อืม สี่ชิ้นสี่กล่อง
นี่แต่ตัวนั่นแหละกินไม่เหมือนเพื่อน
ไอ้นี่กินได้ไอ้นี่ไม่ร้อน
ไม่
เออมันไม่
ของตัวของตัวติดเซนด์วิชเลยเหรอ ได้เยอะเหรอ ถูกใจเหรอ
ได้เยอะ
อร่อยเหมือนในตัวป่ะ
อ๋อ
ได้เหรอ
โอ้ยพระเอกน้อย
กำลังกำลังดูก่อน
มากหลายพระเอกน้อย อร่อยไหมอาณาจักรเบิ้งจะกัดให้ดูสองมือสองมือ
จับสองมือสองมือ
ช่วยด้วยช่วยด้วย เออโอ้ช่วยด้วยมันฮ้อน อย่ากัดเยอะนะมันร้อนนะ ช่วยด้วย ชิ้นใหญ่จ้ะ สุดใหญ่เลยเพิ่นเลยจับยากว้าย
ร้อน
<laughs> หล่นเลยร้อนหลาย
กินบ่ได้
กินบ่ได้
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอาไว้ก่อนกินฟีดไปก่อน โอ้เสียงเขาปั่นอีหยังคือดังแท้
เอาหูอย่างนี้
เขาอยู่ข้างนอกเนาะ อืมกินฟิตก่อน ร้อน เพราะว่า พอมึงบ่กินตอนนี้จะปิดไหมของเจ้า
น้อง
อี
น้องจะนี้ใกล้จะหมดแล้ว
โอ้กินกับเปิด เอาวุ้งเดี๋ยวค่อยแบ่งกับโกโก้ อืมไอ้นี่หิว
ไม่เป็นไร
อันตัวนี้หิว
หมดด้วย
กินจะหมดแล้ว อืม
เอาอีกไหมหนูเอาอีกไหม เอาไหมครึ่งหนึ่งเอาไหมแบ่ง
ครึ่งหนึ่งเอาไว้เอาแพ้ อย่าเพิ่งหัก อย่าเพิ่งแบ่ง ไหนมาดูดิ อืม อ้ำซิ
ก็
โอ้ย อ้ำ <laughs> แบบนั้นกินวะนี่
อร่อย
อร่อยใช่ไหม มัวบอกแล้วว่ามันมีปูเลตัว
นี่น้อง
มันมาจากบางอย่าง
ของโก้เรากินจังสีน้ำมูบ่เป็นจ้ะเราต้องกิน ไก่อย่างเดียว ว้าว กินสอง โอ้ย มันสิติดคอ
นี่
เบิ่งพระเอกแสดงเบิ่งพระเอกแสดง
ถ้ากินแบบนี้วะ
ใครกินแบบนี้วะป๊าป๊าติเก้อยู่ไหน เอาไว้ไปไอติมเด้อ เขาต้องเอาติเก้ไปแลกไอติม
อ่าไอติม
อุ้ยมีไอติมสองอันนะ กินเสร็จแล้วก็ไปรับไอติมมาสองอัน อ่ะไอ้นี่ไปเอาไอติมมากินถ้าอิ่มแล้ว เดี๋ยวยื่นติเก้ให้เขา
ยัง
เขาก็จะเอาให้ ไหนให้มันดูดิ
ทำไมเลยไม่เลย
ไอติม
นี่ใช่มันเป็นแบบไหน
เออเอากาก้าเวทมาให้
ไม่เอากินเหรอ
เนาะ
โกตัวกินกาก้าเวทก่อนยี่เอกมันกินไอ
นี่ก็ชิม
ไม่กินกับเอามามองดูดิไอติมจ้ะ
อืม
ไม่ลองชิมกะเพราได้ไหม
น่าจะอร่อย
อุ้ยเอากาก้าเวทให้น้องชิมคำหนึ่ง
Après.
โอ้ย ไอติมเขาแถมเป็นเมนูจ้ะเขาแถมเป็นเมนูมาอันสองอัน เลยบอกคุยกัน ไม่อร่อย
ไม่ใช่กะเพรา
ไม่ชอบกากาเวทไม่ชอบกากาเวทไอ้นี่ไม่กินเหรอน่ะ
ไม่ใช่
ไม่อร่อย เอาอร่อยแล้วปิดโชว์ทำไม
จะ จะมากินกะวันนะ
ไม่กินกะเพรา
อุ้ยให้กับโก้กินกากาเวทเสร็จก่อน
มันใหญ่
อืม สิวผู้บ่าวขึ้น อ่ะกินอร่อยไหมกากาเวทกับเฟส
อืม
อืมกินไปเอา
แต่มันกินเหล้า
อ่ะตองมันเยอะกินไม่หมดหรอกกินสามคนก็ไม่หมดไอติมน่ะใหญ่มาก มันให้เยอะมากเนาะ เอกอย่าไปจับไอ้โต๊ะปั๊บเพื่อน
ให้เยอะกว่าแม็กดูเลย
ก็บ่เบิดอย่างยังวันนี้เอาไส้ให้ข่อยน้ำเนี่ย
กินให้หมดดิ
กินให้หมดว่ะอืมกินให้หมดจักหน่อยซะนะ
แม่เอามากินมันมันก็ได้
หน่อยเดี๋ยวนี้สิมาทอดน้ำมู
<laughs> มันมันให้ใหญ่เนาะ
มัน mélanger non?
ฟังดู
On mélanger comme ça มันมีไฟ
แล้วอยากไปเป็นลองเซกันของน้องเขาเลย อ๋อไม่ลองเซอันนั้นเหรอ
อืมแบบ
กินแล้วเหรอ
Yeah. อืมอืม
เนาะน้ำนึกว่าพองจะกิน ก็กินอีกอาณาจักรกินไม่หมดหรอกมันเยอะ
โอเค
อาบุ้ง
What? อาม่า
อืม
อาม่า อาม่า
เสื้อนี่ไงเอาแบบไหน
อันนี้ใส่จังเหรอ
เออรุ่นไหน
เนี่ยเสื้อกำให้
เลือกเสื้อกันเอาแบบนี้วะชอบแบบนี้วะ
เออสบายพอแค่นี้
สบายโปรด
นี่
เออสบาย อุ้ย
สบายเบิ่งเราอยากได้เสื้อแบบนี้
No
มัน
อันนี้สบาย
อันนี้ไม่มีหมวก
ฮะ
เดี๋ยวดูก่อนกี่ปีหกเจ็ดปีเนี่ยอ่ะ ใหญ่ไปไหมนี่จับใส่น้องตัวน้องสิ อืม เลือกเสื้อฟองอันนั้น
เออได้อยู่
เธอไปหาไอ้นี่สิ ไหน อ่าโอเคอยู่นั้นเกาะตาน้องซะเนาะ
Vingt-neuf.
นี่ดูรองเท้าวางเนิบออกมาดูสิ
Vingt-deux, non, trente-deux,
เอกอยากได้รองเท้าอันนี้
ฮะ
นั้นบ่มีใต้
Ah, maman, maman.
วางเนิบ
มันมี trente-deux ตรงนี้
ไหนสีอะไรทองทองเขาเอาทอง
เออต้องเอา
โอ้ยบ่ได้ดอกนี้นะใส่สองมือลื่น
Non, อันนี้มันเป็นมันทำมันเป็น
รองเท้า
vingt-neuf.
เอกมานี่ นี่วังเนิบมันจะได้ไหมไม่รู้ตัว Hello ออกมาแล้วจ้าจากช้อปปิ้งได้อะไร คุณอ่ะหันหน้ามาดูซิได้อะไรมั่งเบิ้งเสือไอ้นี่เราห้อนไหลตกบาตกเบอร์พุ่น ได้ของสามสี่ถุงซ่อนใส่กันได้แต่เสื้อ
เรียเสีย
ได้ไอ้ เมิดไปสองร้อยกว่ายูโร เอออยากใส่ดึงออกดึงเขาสองร้อยกว่ายูโรกันเท่าไหร่ แปดเกือบแปดพันบาทบ้านเฮานี่ล่ะเกือบแปดพันบาทบ้านเฮาสามถุงนี่ล่ะ ไป กลับบ้านเราวันนี้เมื่อยแฮง เออคุณน่ะ ตึกลาบ้านเขาอีเอก
อะไร
อยากใส่เสื้อคุณถึงอยากใส่ถึงอยากถอดห้อนห้อน
ใส่แบบนี้ก็ได้
ตึกรถลาบ้านเขาจะเดินไปขึ้นรถ บาทกลับบ่กลับรถไฟใต้ดินเด็กน้อยบ่อยากไปรถไฟใต้ดิน คิวไปขึ้นรถเมล์ไปพูนน่ะผู้ใดสำบายก่อนหมู่ เบิ่ง พี่พี่มานั่งพี่มันล่ม
เจ็บตีน
เจ็บตีนว้าว ไอ้ไอ้นี่เบิ่งดู เบิ่งไอ้นี่
ไอ้ว่าลุง
อุ้มอาณาจักรขึ้นเทิงพุ่น
ลุงลุงลุง
รับรับป้าป้ารับให้หน่อย ลมแหงแต่แหงว่าอุ้ย โก้วางดีๆจะขาด
มันมีน้ำ
อ้าวทำไมน้ำอะไร
นิดหน่อย
น้ำอะไรหล่นใส่ถุงป้าป้า อ๋อน้ำข้างบนปล่อยไม่เป็นไร น้ำฝน เอามาตะแคงอ๋อเปียกหมด
ตรงที่บอลมันไม่เปียก
ตรงที่มันมาเปียก
ตรงที่ไอ้นี่ไม่เปียกไอ้นี่บอกฮ้อนนึกว่าจะบ่ร้อนมันเห็นเป็นฝน
งูงู
นกนกอืม
บินบิน
เอาผ้าปิดจมูกออกสิเอก เออ อากาศดีสูดอากาศเดี๋ยวป๊าป๊าเช็ดก่อน ป๊าป๊าไอ้ลูกอะไรอยู่ข้างหลังฟองโก้นะ นี่ อากาศดีมาวางวางกับป๊าป๊าถุงวางกับป๊าป๊าได้เออเดี๋ยว
ไปว่ายไปว่ายน้ำ
โอ้ยฮ้อนแหงพาเด็กน้อยมาพักก่อนจ้ะ มาพัก ชมบรรยากาศสบายสบายก่อนคุณน่ะ
น้องได้แล้วเสร็จแล้วเรา
บ่ ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ยเดี๋ยว มีคนตกป่าอยู่ฝั่งนั่นนำ คนตกป่าพูดน้ำ
มา
อืม
จะนำมาไปนั่นตรงนู้น
เนาะมันแดด
ค่ะ
ไม่ปลาข้าวมันแดดนี่จ้ะบรรยากาศโอ้อากาศดี ลมเย็นเชยเชยเลยตรงนี้เนาะ อืม ไอ้ก็เต้นดีดีเอา
น้ำ
นำ
จะไป้ว่ายน้ำ
ว่ายไม่ได้นะน้ำไม่ใช่เมืองไทย
จะไปว่ายน้ำ
มีควิกอยู่ใครจะกินข้างใน กินได้
อ่ามี
มีลูกอมบงบงก็โอไอเอก
ไหนว่าทางไหน
ในกระเป๋าไปป้าป๋าบีบให้
ทางไหนวะ
มันแกะแล้วจะเอาไปทำไม
ไหน
บีบ โอ้ยห้อนแหง
ไม่ใช่เลยเหรอ
สามสี่ถุง ซ่อนใส่กัน เบิ้งถุงสิขาดซ่อนใส่กันหนักคัก
ไม่ได้ ทำไมได้
รู้สึกจะใส่น้ำลายเออ
คุณน่ะ ได้จัก
ไม่ใส่น้ำลาย
ทำไง
เจ็ดแปดพันบาท เกือบแปดพันบาทถุงกันสามถุงนี่
I I'm an artist.
จ้าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวช้อปปิ้ง กับเด็กๆซื้อเสื้อผ้าซื้อของให้เด็กๆจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
Kana
กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะอีโก้ฝากสิฝากอะไรฝากกดไลค์อุ้ย
เอ่อ
พูดสิ
ฝากกดไลค์
กด
ฝากกด
กด
แชร์
แชร์
subscribe
เอออาพูด
เอ่อกดแชร์ กดติดตาม กันนะครับ
ให้อะไรให้ช่องอะไร
ฝรั่งฟังโค้ง
ฝรั่งฝรั่งฟังผม
<laughs> ให้ฟองโก้พูดคนเดียวเอาฟองโก้พูดที่ช่อง
ฝรั่งฟังผม
ฝรั่งฟังโค้ง
เอออาณาจักรยังพูดเป็น <laughs> โอวา ไอ้นี่โอวาสิครับผมโอวา บาย ขอบคุณค่ะ